ครั้งให้กับน้องแก้มครับ
Test test. มีเรื่องราวมากมาย ที่ไม่มีใครได้ฟัง คำพูดนับร้อยพัน ที่ต้องการเอื้อนเอ่ยไม่ว่าจะนานสักเท่าไร ยังยืนยันคำเดิมเสมอ ไม่เคยเปลี่ยน เธอทำให้ฉันรู้และเข้าใจคำว่าสองเราเอาใหม่ได้ไหมเหนื่อย <laughs> มันเป็นมุกมันเป็นมุก เมื่อกี้ลองเสียงโอเคผ่านค่ะโอเคได้ได้ เมื่อกี้ลองลอง test ดูว่าโอเคไหมโอเคโอเค
งานวันนี้ฮาตลอดทั้งงาน
ปรากฏว่ามันช้าไปโอเค มีเรื่องราวมากมาย ที่ไม่มีใครได้ฟัง คำพูดนับร้อยพัน ที่ต้องการเอื้อนเอ่ยไม่ว่าจะนานสักเท่าไร ยังยืนยันคำเดิมเสมอ ไม่เคยเปลี่ยน เธอทำให้ฉันรู้และเข้าใจคำว่าสองเรา ไม่ว่าจะร้อนหรือว่าจะหนาวก็ไม่กลัว มีเธอที่รักข้างในจิตใจ ให้ฉันก้าวเดินต่อไปต่อจากนี้ เธอและฉัน จับมือเคียงกันนับจากนี้ ผ่านความเดียวดายที่สองเรานั้นเคยมี เมื่อมีเธอคนที่แสนดีอยู่ตรงนี้ มากไปกว่านั้นยังมีกันและกันมาแค่ไหน มีเพียงคำว่ารักที่สองเรานั้นเข้าใจ รักเพียงเธอและตลอดไป แค่เธอกับฉัน และนับจากนี้ไป ทุกเรื่องราวที่ได้ฟัง คำพูดทุกถ้อยคำที่คอยย้ำเตือนใจไม่ว่าจะไกลสักเท่าไร เพียงมีเธอคนเดียวอย่างนี้ ไม่ไหวหวั่น เธอทำให้ฉันรู้และเข้าใจคำว่าสองเรา ไม่ว่าจะร้อนหรือว่าจะหนาวก็ไม่กลัว มีเธอที่รักข้างในจิตใจ ให้ฉันก้าวเดินต่อไปต่อจากนี้ เธอและฉัน จับมือเคียงกันนับจากนี้ ผ่านความเดียวดายที่สองเรานั้นเคยมี เมื่อมีเธอคนที่แสนดีอยู่ตรงนี้ มากไปกว่านั้น ยังมีกันและกันมาแค่ไหน มีเพียงคำว่ารักที่สองเรานั้นเข้าใจ รักเพียงเธอและตลอดไป แค่เธอกับฉัน ไม่รู้จะเพิ่มวิวหรือลดวิว YouTube นะคะ เธอทำให้ฉันรู้และเข้าใจคำว่าสองเรา ไม่ว่าจะร้อนหรือว่าจะหนาวก็ไม่กลัว มีเธอที่รักข้างในจิตใจ ให้ฉันก้าวเดินต่อไปต่อจากนี้ เธอและฉัน จับมือเคียงกันนับจากนี้ ผ่านความเดียวดายที่สองเรานั้นเคยมี เมื่อมีเธอคนที่แสนดีอยู่ตรงนี้ มากไปกว่านั้น ยังมีกันและกันมาแค่ไหน มีเพียงคำว่ารักที่สองเรานั้นเข้าใจ รักเพียงเธอและตลอดไป แค่เธอกับฉัน คือไม่ได้ตบมือไล่กันใช่ไหม เดี๋ยวยังมีให้ฟังอีกเรื่อยๆนะ เอาใหม่เอาใหม่ ในมือของฉันนั้นมีดอกไม้ แต่ฉันไม่รู้จะไปให้ใคร เพราะว่าฉันไม่มีจุดหมายมันไม่มีเธออยู่ตรงนี้ โอ้ในมือของฉันนั้นมีความฝัน แต่ฉันจะฝันไปเพื่ออะไร ฝันก็ฝันไม่มีความหมายมันไม่มีใครยังคงเหงา โอ้ บทเพลงรักยังคงรำร้อง จากคนเหงาคนที่ยังหม่นหมอง คนที่ยังตามหาใครจะมาจับจองให้ฉันได้มีความสุขกับวันที่สวยงาม วันที่ฟ้าเปลี่ยนเป็นสดใส วันที่รักฉันนั้นมีความหมาย วันที่เคยเงียบเหงาจะเป็นวันสุดท้ายหากฉันได้มีเธออยู่และเดินไปด้วยกันก็ขอให้มีจริง ในมือของฉันนั้นมีความรัก และฉันก็หวังว่าคงสักวัน นับถอยหลังเพื่อรอวันนั้น วันที่มีเธออยู่ตรงนี้ ข้างกัน คนบนฟ้าส่งมาให้ฉัน คนคนนั้น จะเป็นคนแบบไหน คนที่เดินตากฝนกันจนวันสุดท้ายร้องให้มีความสุขใต้เงาพระจันทร์ คนน่ารักคนที่อ่อนไหว คอยบอกรักจุบจุบก่อนนอน คนที่คอยดึงหูตอนที่เราแอบมองยิ่งเงาชอบงอนตุบปองจะเป็นฉันไรหากคนคนนั้นนั้นมีจริง ว่าโอ้ เฝ้ารอ ว่าโอ้ เฝ้าคอย นับวันว่าคนบนฟ้าที่มาจากฝันจะมีจริงไหม ว่า เฝ้ารอ ว่าโอ้ ว่าคนที่อยู่บนฟ้า นับวันเฝ้าคอยคนจากฟ้าจะวนมาตอนไหนโอ้ จบไปอีกหนึ่งเพลงแล้ว ใครร้องได้ก็ช่วยกันร้องก็ได้ตบมือก็ได้ มันคงเป็นความรักที่ทำให้ตัวฉัน ยังยืนอยู่ตรงเอาใหม่ ตื่นเต้นตื่นเต้นงานแรกงานแรก เอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่ อินดี้พี่โหน่งบอกให้อินดี้เข้าไว้น้องไม่เป็นไรก็อินดี้เลยโอเค มันคงเป็นความรัก ที่ทำให้ใจฉัน ยังยืนอยู่ตรงนี้ มันคงเป็นความรัก ที่ทำให้ใจฉัน ไม่ยอมหยุดเสียที แม้ว่าเหมือนไม่มีโอกาส แม้ว่าฉันต้องพลาดไปอีกสักทีแต่ว่าความรัก ก็ยังขอให้ฉันทำแบบนี้ จะให้เธอจนกว่าเธอจะรัก บอกรักเธอจนกว่าเธอนั้นจะยอม เธอคือความสุขของฉัน เธอเธอไม่รับฟังให้ฉันเริ่มต้นอีกกี่ครั้งก็พร้อม หากสุดท้าย เธอไม่เปลี่ยนใจ ไม่เป็นไร ใจฉันก็ไม่ ยอม เธอรอให้ฉัน หยุดหัวใจคงต้องรอให้โลกหยุดหมุนไปก่อน มันคงเป็นความรักที่มีคำว่าชีวิตให้ฟังดูมีความหมาย มันคงเป็นความรักที่ทำให้การรอคอยเป็นเรื่องง่ายได้ แม้เหมือนว่าไม่มีโอกาส แม้ว่าฉันต้องพลาดอะไรมากมายแต่ว่าการรอคอยมันก็คุ้มเพราะมีเธอเป็นจุดหมาย ที่จะให้เธอจนกว่าเธอจะรัก บอกรักเธอจนกว่าเธอนั้นจะยอม เธอคือความสุขของฉัน ถ้าเธอไม่รับมันให้ฉันเริ่มต้นอีกกี่ครั้งก็พร้อม หากสุดท้าย เธอไม่เปลี่ยนใจ ไม่เป็นไร ใจฉันก็ไม่ยอม เธอรอให้ฉัน หยุดหัวใจคงต้องรอให้โลกหยุดหมุนไปก่อน สวัสดีพี่โหน่งนะคะตัวจริงหล่อกว่าในรูปมาก ปากหวานก็อย่างเงี้ย <laughs> ลืมเลยถึงไหนแล้ว เดี๋ยวจะรีบจบนะคะพี่โหน่งบอกไม่อยากรอนาน ในวันที่เธอนั้นไม่มีใคร ในวันที่โลกนี้ทิ้งเธอไป ในวันนั้นหันมามองเธอ ฉันจะยืนอยู่ตรงนี้ และจะให้เธอจนกว่าเธอจะรัก บอกรักเธอจนกว่าเธอนั้นจะยอม เธอคือความสุขของฉัน ถ้าเธอไม่รับมันให้ฉันเริ่มต้นอีกกี่ครั้งก็พร้อม หากสุดท้า เธอไม่เปลี่ยนใจ ไม่เป็นไรใจฉันก็ไม่ยอม เธอรอให้ฉัน หยุดหัวใจ เธอรอให้ฉันหันหลังเดินลับหายไป ได้ยิน ไหม คงต้องรอให้โลกหยุดหมุนไปก่อน มันคงเป็นความรัก เพลงสุดท้ายนะคะ
เพลงนี้จะเอาใหม่อีกไหมฮะ
ฮะไม่
เพลงนี้จะเอาใหม่อีกไหมฮะ
เดี๋ยวดูก่อนยังบอกไม่ได้
เราไม่เอานะ
ในวันที่ฝน เปลี่ยนเป็นเมฆขาว อากาศเช้าเช้าสวยงามยิ่งกว่าใคร ผิดเลยเอาใหม่
ว่าแล้วนี่ สามเพลงเอาใหม่ทุกรอบ ชาติเด็กพัทลุงอะไรนี้
ในวันที่ฝน เปลี่ยนเป็นเมฆขาว อากาศเช้าเช้าสวยงามยิ่งกว่าใคร มือเธอและฉัน จับจูงกันไป เดินด้วยกัน นะ เราผ่านเรื่องราวอะไรอะไรมากมาย อาจมีทั้งร้ายและดีเข้ามาในบางครั้ง แต่ขอ ขอแค่เธอยังจำได้ไหม ตอนที่เธอท้อ ตอนที่เธอลาหัวใจจะหมดแรง คำพูดของฉัน บอกเธอวันนั้นให้เธอโปรดเข้มแข็ง เมื่อเธอทุกข์ใจให้ลองเอาเท้าจุ่มน้ำ ปล่อยความทุกข์ลอยไปกับทะเลและฟ้าสีคราม จากวันนั้น ฉันและเธอจุดเริ่มต้นความรัก นั้นล้วนมาจากใจ อาจไม่มีเหตุผลแต่ฉัน คิดว่ามันใช่ เธอเติมเต็มให้ฉันรับรู้ได้ด้วยหัวใจ ที่สุข ล้น เธอจดจำวันนี้ ทุกนาทีผ่านไป ต่อให้นานแค่ไหน ไกลจนถึงสวรรค์เบื้องบน ให้รักของเรา อยู่ตลอด กาล ยังจำได้ไหม ตอนที่เธอท้อ ตอนที่เธอลาหัวใจเธอหมดแรง คำพูดของฉัน บอกเธอวันนั้นให้เธอโปรดเข้มแข็ง เมื่อเธอทุกข์ใจให้ลองเอาเท้าจุ่มน้ำ ปล่อยความทุกข์ลอยไปกับทะเลและฟ้าสีคราม จากวันนั้น ฉันและเธอจุดเริ่มต้นความรักนั้นล้วนมาจากใจ อาจไม่มีเหตุผลแต่ฉันรู้ว่ามันใช่ เธอเติมเต็มให้ฉัน รับรู้ได้ด้วยหัวใจ ที่สุข ล้น เธอจดจำวันนี้ ทุกนาทีผ่านไป ต่อให้นานแค่ไหน ไกลจนถึงสวรรค์เบื้องบน ให้รักของเรา อยู่ตลอดกาล โอ้ ดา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 โอ้ ดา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 โอ้ อืมโอเคจบแล้วค่ะ
เออ
ไพเราะงดงามมากๆนะครับสำหรับน้องแก้มสามแสนวิวนะฮะ
เพราะจริง <laughs> เรานึกว่าจบมาสามรอบแล้ว
นะครับเพลงหนึ่งเล่นสองรอบนะฮะ
เพลงสุดท้ายนี่เปิดประจำที่สไปออนแอร์นะคะ ลูกอมวัชราวลี ใช่ไหม
ใช่ไหม เอาแล้วเธอ
เออจิ๊บจิ๊บจิ๊บวัชราวลีนี่แหละไม่รู้ตัวไหน
<laughs> อ่ะ
เราบอกแล้วงานนี้ติสทั้งงานนะคะ
ก็ผ่อนคลายผ่อนคลายไปนะครับ ก็เมื่อกี้มีเสียงฮือฮา
อืม
อ่าหลายคนก็คงเห็นแล้วนะครับสิ่งที่เฝ้ารอมานาน
ใช่ เอาไม้นี้ดีกว่ามั้ง
อ่าเดี๋ยวขอสตาฟเคลียร์เวทีแป๊บหนึ่งเดี๋ยวเราจะเข้าสู่ช่วงช่วงพิธีการนะครับสิบนาทีหลังจากนั้นเราก็จะกลับมาอยู่ในสภาพเดิม
ใช่
นะครับ
<laughs> นะคะเราบอกแล้วงานนี้เราไม่ตึงเครียดนะคะเราอยากให้ทุกคนมารับความรู้รับความสนุกสาระดีๆกันแบบชิลๆนะคะ
ไฟไฟไฟอ่าไฟเริ่มสว่างแล้ว ชอบมืดๆนะฮะ
อ่า
เมื่อกี้เมื่อกี้รู้สึกดูดีมาก
ดูดีตอนมืดนะ
นะฮะเป็นสาเหตุหนึ่งที่ทำให้น้องแก้มเล่นเพลงใหม่เนื่องจากตาลายนะฮะ ไม่สามารถดูเนื้อได้
ไฟเขียวบ้างแดงบ้างนะ
คือกล้องอย่าโฟกัสนานนะผมเขิน แหมเห็นกล้องแล้วอยากโพสอะไรแบบนี้อ่ะคนดูคนดูมาเยอะแล้ว ลำดับต่อไป
เยอะละ
นะครับ เข้าสู่ช่วงพิธีการกันเลยนะกันนะครับ
ค่ะ ลำดับต่อไปค่ะขอเรียนเชิญ นางสาวพิจิตราทองพิจิตรประธานโครงการจุดฝันก่อนวันฉันเรียนจบ กล่าวรายงานต่อท่านประธานในพิธีเรียนเชิญค่ะ
เรียนท่านประธาน ท่านวิทยากร และผู้เข้าร่วมโครงการทุกท่านค่ะ ดิฉันนางสาวพิจิตราทองพิจิตร นักศึกษามหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์วิทยาเขตหาดใหญ่ ได้ร่วมกับคณะจัดทำโครงการจุดฝันก่อนฉันเรียนจบ โดยมีวัตถุประสงค์ดังต่อไปนี้ค่ะ หนึ่ง เพื่อเปิดโลกทัศน์ให้แก่นักศึกษาและผู้ที่สนใจ สอง เพื่อให้นักศึกษาและผู้ที่สนใจเปลี่ยนความรู้และทัศนะจากผู้ที่มีประสบการณ์ สาม เพื่อให้นักศึกษาและผู้ที่สนใจ มีทัศนคติในการดำเนินชีวิตที่ดียิ่งขึ้น สามารถตระหนักรู้ความต้องการของตนเองได้ สี่ เพื่อให้นักศึกษาและผู้ที่สนใจได้รับแนวคิดที่สร้างสรรค์ เพื่อนำไปปรับใช้กับการดำเนินชีวิต ห้า เพื่อให้นักศึกษาและผู้ที่สนใจเรียนรู้เรื่องราวจากประสบการณ์จริง และสามารถนำไปปรับใช้ให้เหมาะสมกับการดำเนินชีวิตได้ หก เพื่อให้นักศึกษาและผู้ที่สนใจ ได้รับการเสริมสร้างให้เกิดแรงบันดาลใจในการดำเนินชีวิต สำหรับการจัดงานในครั้งนี้ ทางเราได้รับเกียรติจากคุณ Wongthanong ชัยณรงค์สิงห์ บรรณาธิการนิตยสารอเดย์ ฮัมเบอร์เกอร์ และนิตยสารชั้นนำอื่นๆอีกมากมาย มหาวิทมาเป็นวิทยากรในการบรรยายพิเศษในครั้งนี้ บัดนี้ได้เวลาอันสมควรแล้ว ขอเรียนเชิญผู้ช่วยอธิการบดีฝ่ายบริการและสวัสดิการนักศึกษา ดอกเตอร์พนิดาสุขศรีเมือง ประธานกล่าวเปิดโครงการจุดฝันก่อนฉันเรียนจบ กราบเรียนเชิญค่ะ
เรียนท่านวิทยากร คณะผู้จัดงานและนักศึกษาทุกคน ดิฉันมีความยินดีเป็นอย่างยิ่งที่ได้มาเป็นประธานในโครงการจุดฝันก่อนฉันเรียนจบ ซึ่งมีกลุ่มนักศึกษาได้จัดทำโครงการนี้ขึ้น ในปัจจุบันนี้สถาบันการศึกษาอย่างมหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์ผลิตบัณฑิตที่มีความรู้ความสามารถในแขนงวิชาต่างๆ ออกสู่สังคมเป็นจำนวนมากในแต่ละปี มหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์ตระหนักอยู่เสมอว่า นักศึกษาเป็นเยาวชนที่จะเติบโตเป็นทรัพยากรที่สำคัญของชาติ โดยเฉพาะอย่างยิ่งเมื่อจบการศึกษาไปแล้ว บัณฑิตจะต้องออกไปทำประโยชน์แก่สังคม ดังนั้นนะคะ ก่อนที่นักศึกษาจะจบไปเป็นบัณฑิตจำเป็นต้องได้รับการพัฒนาให้เป็นบุคคลที่มีความรู้ ความสามารถ ด้านวิชาการ ด้านคุณธรรม และมีบุคลิกภาพที่ดี เพื่อให้เป็นผู้นำของสังคมต่อไป การสนับสนุนส่งเสริมกิจกรรมนักศึกษาของมหาวิทยาลัย จึงเน้นด้านการพัฒนาความเป็นผู้นำ บำเพ็ญประโยชน์ กีฬา วิชาการ และด้านศิลปวัฒนธรรม การจัดกิจกรรมในครั้งนี้ ทางมหาวิทยาลัยคาดหวังว่าจะเป็นส่วนหนึ่งในการเสริมสร้างแรงบันดาลใจ กระตุ้นให้ฉุกคิด ค้นหาตัวเอง และตั้งเป้าหมายในการดำเนินชีวิตของนักศึกษาที่กำลังจะก้าวเดินออกไป สู่สังคมในฐานะบัณฑิตอย่างมีจุดมุ่งหมายและมั่นคง เพื่อในที่สุดแล้วบัณฑิตเหล่านี้จะเป็นส่วนหนึ่งที่ช่วยขับเคลื่อนสังคมก้าวไปในเป็นสังคมที่ดีขึ้นต่อไป ในนามของมหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์ ดิฉันขอขอบคุณคุณ Wongthanong ชัยณรงค์สิงห์ คณะทำงาน และผู้เข้าร่วมโครงการทุกคน ที่ได้เล็งเห็นถึงความสำคัญ และได้เสียสละเวลามาร่วมกิจกรรมในครั้งนี้ ในโอกาสนี้ ดิฉันขอเปิดโครงการจุดฝันก่อนฉันเรียนจบ และขออำนวยให้ประสบความสำเร็จสมดังตามวัตถุประสงค์ที่ตั้งไว้ทุกประการ ขอขอบพระคุณค่ะ
ใส่ไว้ใต้โพเดียม
โอกาสนี้นะคะต้องขอขอบพระคุณผู้ช่วยอธิการบดีฝ่ายบริการและสวัสดิการนักศึกษาดรพนิดาสุขศรีเมืองไว้ณที่นี้ด้วยนะคะขอบคุณค่ะ
ขออนุญาตมูฟขึ้นเวทีนะครับ
เออเราไม่อยู่แล้วข้างล่างโพเดียมบังเรา
คือบนเวทีก็หาพื้นที่ยากเหลือเกิน
เออเต็มหมดเลย
อ่ะก็อย่างที่บอกนะครับ ก็เดี๋ยวเราก็จะกลับกลับมาสู่บรรยากาศเดิมๆนะครับรั่วๆอินดี้อินดี้อย่างที่ชอบ
อ่า ใช่
เดี๋ยวเราจะมีพิธีกรพิเศษ
ใช่แล้ว
นะครับ มาสัมภาษณ์พี่โหน่งเจาะลึกเจาะใจ
ใช่เลย
รู้ลึกรู้จริงรู้ทุกสิ่งของพี่โหน่ง
อ่าเอาสิได้ข่าวว่าเคยเป็นถึง
อ่า
เดือน
เดือนเดือนไหนครับ
ไส้เดือนเออเดือน
อ๋อ <laughs> เป็นเดือนคณะศิลปศาสตร์อ่าปีปีห้าหนึ่ง
เออ ปีไหน ตอนนี้ปีสี่แล้ว
ตอนนี้ปีสี่แล้ว
แสดงว่านานเกินนะคะ เอาเป็นว่า อย่าพูดพร่ำทำเพลงเลยค่ะเราขอเรียนเชิญพิธีกรรับเชิญของเรานายเชษฐพงษ์ชูประดิษฐ์ค่ะ
พี่จอมของเรานั่นเองนะครับพี่จอม
ค่ะเดี๋ยวเรามาทำความรู้จักกับพิธีกรรับเชิญของเรากันก่อนนะคะ
ครับ สวัสดีแขกผู้มีเกียรติทุกท่านนะครับผม ผมนายเชษฐพงศ์ชูประดิษฐ์นะครับ ชื่อเล่นชื่อจอมนะครับ
เราอยู่ตรงกลางได้ไหมอ่ะ
ครับ
เออ
อ่ะสัมภาษณ์อยากอยากรู้อะไรบ้าง
อ่ะชื่ออะไรนะ
ชื่อจอมครับ เชษฐพงศ์ชูประดิษฐ์ครับปีสี่แล้วศิลปศาสตร์ครับ
ค่ะพี่จอม อ่าคน คนที่บอกว่าถ้าอยากดูณเดชน์หล่อณเดชน์ตอนอายุสิบเจ็ดต้องมาดูที่ผม
เออคนนี้เอง
ไม่ใช่ไม่ใช่
ว่าไงว่าไง
คือ สาวคนไหนที่
คนนี้ฮะ
ชมว่าณเดชน์หล่อนะฮะ คือคนนั้นก็ไม่เคยเห็นเชษฐพงศ์ตอนอายุสิบเจ็ดครับผม
โอ้ย <laughs> คือเป็นคนที่
คือถ้าเห็นปุ๊บจะบอกว่าณเดชน์โคตรหล่อ เออ
เออ
หลายคนอาจจะสงสัยเป็นแฟนพันธุ์แท้ของพี่โหน่งจริงหรือเปล่า
ครับ
เออ
เออ
จริงครับเมื่อกี้ตอนคุยกันตอนไปรับพี่โหน่งที่สนามบินพี่โหน่งเฮ้ยรู้ได้ไงบ้านพี่มีสามหลัง
ยังไง พี่หนุ่มบอกไม่รู้พี่หนุ่มบอกไม่รู้
พี่โหน่งบอกผมบอกพี่โหน่งบ้านมีสามหลังใช่ไหมครับบ้านท่วมไปสองหลังแล้วอะไรเงี้ยพี่โหน่งบอกเฮ้ยรู้ได้ไงว่ามีสามหลังอะไรเงี้ยบอกผมอ่านทวิตเตอร์อะไรเงี้ย ก็มันเริ่มแรกอย่างนี้เลยครับ
เอายังไง
ผม คาบนั้นคาบนั้นเป็นคาบ วิชาการเขียนและการอ่านครับ
อ่าฮะ
อาจารย์ไรสอน
อาจารย์ อาจารย์มนตรีครับผมอาจารย์มนตรีสอน
ว้าว ไม่อยู่
อาจารย์เอาบทความของ นิตยสารอเดมาให้อ่าน พออ่านแล้วมันเป็นบทความนึงที่เกี่ยวกับ
อ๋อ
กล้องฟิล์มกล้องดิจิตอลอะไรเงี้ยตอนนั้นผมก็ชอบเล่นถ่ายรูปเหมือนกัน
ใช
ถ่ายสะด่วก
ครับพอถ่ายแล้ว เฮ้ยพออ่านแล้วแบบมันโดนอ่ามันโดนมันแบบ
อารมณ์ช้าคนดู
มันโดน มันโดนครับนิตยสารนี้เฮ้ยเราอ่านรู้เรื่องว่ะ
เออ โอ
การอ่านมันไม่ได้น่าเบื่อขนาดนั้นอะไรอย่างงี้อ่า
้ ไอ้จ้า
หลังจากนั้นครับมันจุดประกายผมมาตอนนั้นผมก็ว่างๆขี้เหงาไม่รู้จะทำอะไรครับ
เอ้ย
เอ้
อ่า
ย
ครับก็อ่านหนังสือเรื่อยๆเริ่มจาก อาเดครับผม
อาเด